สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะสำหรับวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเรียนบทที่สองกันแล้ว บทที่สองนะคะ ชื่อเรื่องว่าการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ก่อนที่จะเข้า สู่บทเรียนเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ แม่ค้ามีแตงโมสองผล มีแอปเปิ้ลหกผล จำนวนแตงโมและแอปเปิ้ลรวมกันได้กี่ผล วิธีคิดคิดยังไงคะ โจทย์เขาถามหาอะไรแล้วโจทย์เขาให้อะไรมาบ้างคะ ไปดูกันเลย สิ่งแรกที่โจทย์ให้มาคือแม่ค้ามีแตงโมสองผลใช่ไหมคะ มีแอปเปิลหกผลเนาะ จากนั้นเขาบอกว่าจำนวนแอปเปิลรวมกันกับแตงโมเนี่ย ได้กี่ผล รวมกัน รวมกันเอามารวมกันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะลดลงคะ มันก็ต้องทำไมคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ พอเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องหมายอะไรคะ ใช้เครื่องหมายบวก ใช่ไหมอ่าดังนั้นวิธีคิดเราจึงได้ว่าแม่ค้ามีแตงโมสองผล มีแอปเปิ้ลหกผล จากนั้นเอามารวมกันก็คือบวกกันใช่ไหมคะ รวมกันได้กี่ผลคะอ่ะมีอยู่แล้วหกมีอยู่แล้วหก บวกเพิ่มอีกสอง อ่ะเอาหกไว้ในใจยกสองขึ้นมาหกแล้วเจ็ด แปดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่ค้าจะมีแตงโมและแอปเปิลรวมกันทั้งหมด แปดผลนั่นเอง โอเค พอจะ จำได้หรือเปล่าคะการบวก อ่ะต่อไปเราไปขึ้นเรื่องที่เราจะเรียนในป สองกันเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในป สอง เรื่องแรกคือการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะอ่ะเส้นจำนวนมีลักษณะยังไง ขึ้นมาเลยค่ะ เส้นจำนวนคือลักษณะนี้นะคะ เส้นจำนวนเนี่ย จะเป็นเส้นที่บ่งบอก ตัวเลขตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ อย่างเช่นเส้นจำนวนนี้นะคะ เขาบอกตัวเลขตั้งแต่ศูนย์จนถึงเลขอะไรคะ เลขอะไร เลขห้าสิบห้านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า อ่ะวิธีการบวกโดยใช้เส้นจำนวนมีวิธีการอย่างไรอ่ะข้อแรกเลยเขาบอกว่าสามสิบสามบวกสิบ สามสิบสามบวกสิบวิธีการบวกโดยใช้เส้นจำนวนเนี่ยค่ะนักเรียนจะต้องนำดินสอมาลากเส้นตั้งแต่ศูนย์จนถึงสามสิบสามก่อนอ่าศูนย์จนถึงสามสิบสาม ลากไปเลยค่ะ จากนั้น สามสิบสามบวกไปอีกเท่าไหร่คะบวกไปอีกสิบใช่ไหมเราก็จะนับช่องว่างไปจนถึงสิบช่องค่ะอ่ะมานับไปพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะพอครบสิบช่องแล้วไปตกอยู่ที่เลขอะไรนั่นเลยค่ะคือคำตอบ เลขของเราคือเลขอะไรคะอ่ะสี่สิบเราก็ต้องสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามใช่ไหมดังนั้นสามสิบสามบวกสิบคำตอบคือ สี่สิบสามนะคะ นี่คือการบวกโดยใช้ เส้นจำนวนนะคะ อ่ะโอเคไปดูข้อถัดไปสิบเก้าบวกแปดใช่ไหมคะสิบเก้าบวกแปดอ่ะ ถ้าบางคน คิดเลขคล่องแล้วเนาะนักเรียนก็ไม่ต้องมาใช้เส้นจำนวนก็ได้แต่ว่าเส้นจำนวนเนี่ยเราจะเอาไปใช้ต่อในมัธยมนะคะเราก็เลยต้องรู้จักกับเส้นจำนวน อ่ะทีนี้ถ้าสิบเก้าบวกแปด อย่างแรกเลยลากเส้นศูนย์ถึงสิบเก้าก่อนอ่าจากนั้นนับไปอีกกี่ช่องคะ แปดช่องใช่ไหมอ่านับไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าครบแล้วใช่ไหมคะแปดช่อง ดังนั้น คำตอบคือเท่าไหร่คะสิบเก้าบวกแปดคำตอบคือ ยี่สิบ เจ็ดนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ อ่าบางทีจะง่ายสำหรับบางคนนะที่แบบนับไปนับไปเรื่อยๆแล้วคิดออกมาเลยโดยไม่ต้องทดเลขเนาะ อ่ะทีนี้ สิบสองบวกสิบห้านะคะข้อนี้สิบสองบวกสิบห้า ทีนี้เราจะไม่เริ่มที่ศูนย์แหละเราจะไปเริ่มที่สิบสองเลยค่ะ อ่ะสิบสองบวกสิบห้าใช่ไหมคะ อ่ะเลขสิบสองอยู่ตรงนี้เนาะเลขสิบสองอยู่ตรงนี้อ่ะจากสิบนับมาก็เป็นสิบเอ็ด สิบสองจากนั้น อ่ะบวกสิบห้าใช่ไหมคะสิบห้าเนี่ยแยกออกก็คือสิบรวมกับห้า ดังนั้นเราจะนำสิบสองไปบวกเพิ่มสิบก่อนเนาะถ้าสิบสองบวกเพิ่มสิบมันจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ มีอยู่สิบสองอ่ะสิบสองบวกเพิ่มอีกสิบเพิ่มมาอีกสิบมันก็ต้องกลายเป็นยี่สิบเท่าไหร่คะ ยี่สิบสองใช่ไหมอ่ะทีนี้ เราได้แล้วว่าสิบสองเอาไปรวมอีกสิบได้ยี่สิบสองจากนั้นเราก็ไปนับเพิ่มอีกห้าค่ะอ่ะนับไปอีกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค หยุดที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สิบสอง บวก สิบห้า คำตอบก็คือ คือ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ โอเค ไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ สามสิบห้า บวก สิบหก เท่ากับช่องว่างนะคะ เราจะมาเริ่มสังเกตที่เส้นจำนวนค่ะนักเรียน เส้นจำนวนของเราไม่ได้เริ่มที่ศูนย์แล้วใช่ไหมคะ แต่จะเริ่มที่ สามสิบห้า แทนนะคะอ่าเส้นจำนวนไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ศูนย์นะคะ เราสามารถเริ่มจากสิบจดท้ายที่ยี่สิบก็ได้ แต่ว่าคำตอบเราต้องอยู่ระหว่าง สิบ ถึง ยี่สิบ ถ้าคำตอบเราอ่าเป็น สี่สิบ อย่างเงี้ย ถ้าเราเริ่มจาก สิบ ถึง ยี่สิบ ช่วงคำตอบของเรามันก็จะไม่มีใช่ไหมคะ อย่างข้อนี้เขาบวกเขาบวกตั้งแต่ สามสิบห้า ใช่ไหม เส้นจำนวนก็เลยเริ่มเขียนตั้งแต่ สามสิบห้า ได้เลยอ่ะทีนี้ สามสิบห้า บวกกับ สิบหก เริ่มจาก สามสิบห้า บวก สิบหก ใช่ไหมคะ สิบหก เนี่ยคือ สิบ ไปรวมกับ หก ใช่ไหมคะ สิบ รวมกับ หก ได้ สิบหก ดังนั้น สามสิบห้า เราจึงบวกเพิ่มไป สิบ ก่อนอ่ะ สามสิบห้า บวกเพิ่มไป สิบ ก็ได้ สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ จากนั้นเอาไปบวกอีก หก นับไปเลยค่ะ หก ช่อง ห้า หก อ่ะ ไปหยุดที่เลขอะไรคะ เลขนั้นก็คือคำตอบ ไปหยุดที่เลข ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ดังนั้นเริ่มจาก สามสิบห้า แล้วไปต่ออีก สิบ อ่ะ นับต่ออีก สิบ แล้วนับต่ออีก หก จะได้ ห้าสิบเอ็ด ดังนั้น สามสิบห้า บวก สิบหก ตอบ ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนเนาะ อ่ะ ทีนี้ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ไปดูหน้า หกสิบสาม กับหน้า หกสิบสี่ นะคะ เขาจะมีเส้นจำนวนอยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้ คุณครูจะให้นักเรียนใช้ดินสอนะคะ วาดเส้นจำนวนแล้วก็เติมลงไปในหนังสือได้เลยเนาะ แต่ว่าเวลาเขียนตอบคุณครูนะคะ ให้เขียนดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ การบ้านบทที่สอง การบ้านครั้งที่หนึ่ง อธิบายการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน อย่างข้อแรกเมื่อกี้มันเป็น สี่สิบเก้าบวกสิบห้า ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วเอาคำตอบมาเขียนลงในนี้แค่นี้เองค่ะ การบ้านก็จะมีทั้งหมด มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า การบ้านจะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ โจทย์จะอยู่ในหน้า หกสิบสาม กับหน้า หกสิบสี่ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ